รู้สึกกรุณาธิคุณที่ยังเล็งเห็นความสำคัญของ ชาวบ้านหมู่ที่ 10 หรือราษฎรหมู่ที่ 10 ให้ความสำคัญตรงนั้นทำให้ชาวบ้านผมเนี่ยได้รับโอกาสดีๆ นะอย่างที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อน ตรงนั้นนะครับมันเป็นที่โอกาสของ ชาวบ้านหมู่ที่ 10 ที่ไม่คาดคิดมานะครับ
บริหารจัดการน้ำในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
โอ้ดีใจมากครับ ที่รัชกาลที่ 9แกทำไว้ให้
โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ
ทุกวันนี้ก็ได้นำเขื่อนจากห้วยผากเนี่ยครับที่ว่าใช้กัน
ภาพฉาย ที่แสดงนะครับในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี
ชาวบ้านทุกคนก็ดีใจไม่ใช่ว่าไม่ดีใจครับแต่ทีนี้ว่าบางทีน้ำมันไม่พอใช้ครับ
ในจุดสีแดงๆนะครับที่เป็น จุดที่เราอยู่ ปัจจุบันนี้นะครับ
อยากจะขอฝ้ายเพิ่มด้านบนนะครับ
จังหวัดเพชรบุรีนะครับมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ
คือให้มีฝ้ายให้ชาวบ้านด้านบนได้ใช้น้ำเพราะด้านล่างเขา
3,790,000 กว่าไร่นะครับ
ปล่อยน้ำท่อได้อยู่แล้ว
หรือคิดเป็นตารางกิโลเมตรก็ประมาณ
น้ำเขาไม่ขาดแต่ด้านบนนี่น้ำจะขาดเวลาเขาปล่อยน้ำแห้งครับ
225 ตารางกิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากไม่มีจุดตรงนี้แล้วน้ำตรงนี้แล้ว
ก็ชีวิตที่ ถ้ามีน้ำนี่คือเรามีความสุขมากค่ะ
เราก็ไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้
ก็ถ้าเรา ใช้ชีวิตแบบพอเพียงแล้วก็ปรั
นะครับผมก็เลยเล็งเห็นว่า เราน่าจะมีแหล่งน้ำไหลตลอดทั้งปี
บตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ของน้ำด้วย เพราะว่า
เพื่อจะได้มีรายได้หมุนเวียนในครอบครัว
บางทีถ้าน้ำไม่มีค่ะเราก็อยู่กันอย่างลำบาก ถ้ามีน้ำนี่เราก็ปร
จะได้เลี้ยงั
บพื้นที่
ครอบครัว
ปรับตัวแล้วก็ปรับทัศนคติว่าเราต้องทำแบบนี้แบบนี้เพื่อหาเงินมาใช้ในครอบครัวให้
มีลูกมีหลาน มีเงินส่งลูกเล่าเรียน ไปศึกษา ชั้นสูง เพื่อจะได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้มาสอนลูกสอนหลานในอนาคตต่อไป
เพียงพอต่อการใช้จ่ายค่ะ